แมทภีรนีย์รับสั่นไปหมดเล่านาทีระทึกวันสงกรานต์ประสบอุบัติเหตุ แมทภีรนีย์คงไทยเปิดใจแบบเต็มๆครั้งแรกถึงอาการสงกรานต์เตชะณรงค์แฟนหนุ่มหลังประสบอุบัติเหตุรถจักร จักรยานพุ่งชนรถยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัสจนต้องเข้ารักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู อาการหนักมากค่ะมีหลายอย่างแต่ส่วนใหญ่จะเจ็บท่อนบนขึ้นไปเยอะค่ะคือหน้าแตกสามที่ต้องเย็บ แล้วก็มีซี่โครงหักพอมันหักก็ทำให้ปอดทะลุก็ต้องใส่สายขับเลือดออกแต่ว่าที่หนักจริงๆ คือเรื่องของกล่องเสียงค่ะกล่องเสียงมันยุบตัวลงไปหลอดเสียงเหลือนิดเดียว คุณหมอเข้าไปสแกนคือวันรุ่งขึ้นต้องขอผ่ากล่องเสียงเพราะมันเป็นอะไรที่อันตรายมาก กล่องเสียงยุบเกิดจากการกระแทกเพราะเขาเกิดอุบัติเหตุจากที่เขาปั่นจักรยานแล้วเร่งทำความเร็ว เลยก้มหน้าไม่ได้ทันมองทางแล้วไปชนกับรถที่จอดอยู่รถไม่ได้วิ่ง วิกฤตแค่ไหนด้วยความที่เขาเป็นคนแข็งแรงมากเขาก็จะมีสติรู้ตัวถามอะไรเขาก็จะตอบได้รู้ทุกอย่าง แต่ด้วยอาการของเขาหลายๆอย่างที่เขาเป็นมันหนักขึ้นคุณหมอก็พูดว่าเป็นคนอื่นมันคงไม่ได้ง่ายๆคงไม่ได้ฟื้นตัวเร็วแข็งแรงเร็วขนาดนี้ตอนนี้หายแล้วค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกพี่สงกรานต์เขาค่อนข้างเป็นคนมีกล้ามเนื้อเยอะมากเลยอันนี้แมทเดานะ มันคงช่วยประคองสิ่งต่างๆที่มันพังหรือต้องซ่อมแซมได้ดี ยอมรับว่าครั้งแรกตอนรู้ข่าวคือแมทสั่นไปหมดแมทพูดไม่ถูกคือเขามีสติทุกอย่าง เขาเป็นคนโทรมาบอกแมทเองว่าเขารถชน แล้วเราก็ไม่ได้ทันคิดอะไรแล้วตอนนั้นเราก็พุ่งตรงไปยังที่โรงพยาบาลอย่างเดียว แต่พอไปถึงเห็นเขายังมีสติโต้ตอบเราได้ก็โอเคใจชื้นไประดับหนึ่ง แต่เมื่อสแกนทั้งตัวเสร็จแล้วคุณหมอก็บอกว่าจำเป็นต้องรีบเจาะปอดทันที เพราะว่าเลือดมันออกไปเยอะมากแล้วเราก็แบบทำเลยค่ะหวังว่าสงกรานต์จะหยุดกีฬาเอ็กซ์ตรีมไหม ไม่ได้พูดเลยค่ะเพราะว่าโตแล้วต้องรู้ด้วยตัวเองได้แล้ว ไม่ได้อยากทำให้เขารำคาญหัวใจด้วยคือส่วนตัวเขาก็คงทราบดีว่าครั้งนี้มันหนักมากจริงๆทุกคนเป็นห่วง เขาก็น่าจะทราบ